เหมงสมค่าพึกหลาดความไทย EP 19ตอนแก๊ดขนหูเปิดกำค่ารอสักครู่ครับตีแก๊ดขนหูห้าจะตัดผมหรอตีแก๊ดเปิงขนหูอันเลอะค่าจะตัดทรงผมอะไรครับออกปันเปิงขนหูค่าพ้องค่า ออกแบบทรงผมให้ผมด้วยครับฮัามอนแลบกันตั้งหน้าตาคาวกอป่อยอา้าเอาให้เหมาะกับหน้าตาผมก็พอครับโอเคกำมเดจจัดการปันคะนะโอเคเดี๋ยวจัดให้นะครับแก๊สขนโฮตัดผมแก๊สโคนโฮเฮอรมังซอยผมเปิงขนโฮ ทรงผมเปิงขนหอลูกเทนทรงนักเรียนเปิงขนหอ,อก้นซึกทรงทหารคนหองอ้อผมหยิคขนหอตั้งผมชี้ฐานหนด,นนดหกวนหนวดถาหอกวนหัวยัดขนคุ่หนัง ตัดขนจมูกเสรเจเจลขนหูตั้งใส่เจลใส่ขนหูสสะผมย้อมสีขนหูย้อมสีผมผูกขนหูปลูกเส้นผมเสริขนหูปลอมใส่วิกแก็สภายหน้ชาทา่งค่า คนหัวใกล้แป้งตาหนาออตัดข้างหน้าอีกครับเส้นผมชอบแทงตาครับแก๊สยาวๆค่ะเสร็จแล้วครับยินจงขอบใจเทนโเจกเข้ามาเตวรมาปนเปนปแนแห้งมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดก่อ่ะไปสูงม้อนม้อนค่ะ